Microsoft Office Word PowerPoint Excel ของแท้มีทั้งหมดกี่แบบ แต่ละแบบราคาเท่าไหร่ และมีวิธีการลงทะเบียนยังไงบ้าง มาดูกันครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลจะมาพูดถึงโปรแกรม Microsoft Office กันนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ กับพวกโปรแกรม Word PowerPoint Excel นะครับผมใช้ทำรายงานใช้ทำสไลด์ แล้วก็ใช้ทำตารางคำนวณต่างๆ นั่นเองนะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมสามัญประจำเครื่องที่หลายๆ คนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว โดยปัจจุบันนะครับผมตัว Microsoft Office เนี่ยก็แบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ ด้วยกันนะสำหรับใช้งานทั่วไปนะก็คือตัว Microsoft 365 Family นะครับ Microsoft 365 Personal แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว Office Home and Student 2019 นั่นเองนะครับ โดยราคาของแต่ละแพ็กเกจนะครับผมตัว
Okay.
Microsoft 365 Family นะครับจะอยู่ที่ 2,899 บาทต่อปีนะครับ ถ้ารายเดือนนี่จะอยู่ที่ 289 บาทด้วยกันนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้สูงสุดถึง 6 Account แบบพร้อมๆกันเลยนะครับ พอฐานเฉลี่ยอยู่แล้วเนี่ยเท่ากับตกคนละไม่ถึง 50 บาท เท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าแพ็กเกจเนี่ยคุ้มมาก ๆ ถัดมานะครับตัว Microsoft 365 Personal นะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบ 1 Account เท่านั้นนะครับผมคือใช้ได้ ID เดียวนะก็คือรายปีเนี่ยจะอยู่ที่ 2,099 บาทนะครับรายเดือนเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ 209 บาทด้วยกันสังเกตนะครับผมตัวแพ็ครายปีเนี่ยเขาจะคิดแค่ 10 เดือนเท่านั้นนะครับทำให้ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยจะใช้งานเป็นแบบรายปีอยู่แล้วนะครับว่าองค์กรไหนที่จะใช้เนี่ยก็แนะนำซื้อเป็นแบบรายปีก็จะคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ถึง 2 เดือน แล้วก็สุดท้ายนะครับตัว Office Home and Student 2019 นะครับตัวนี้จะเป็นแบบซื้อขาดใช้งานได้ถาวรเลยนะครับราคาจะอยู่ที่ 4,299 บาทด้วยกันนะโดยสามารถใช้ได้แค่ 1 เครื่อง 1 Account เท่านั้นไม่สามารถย้ายไปใช้เครื่องอื่นได้ โดยโปรแกรมเนี่ยจะมีให้แค่ Word PowerPoint Excel เท่านั้น จะไม่มีตัว OneNote Outlook Publisher หรือว่าตัว Access มาให้นะครับผมทีนี้นะครับเอ็นบอลจะมาพูดถึง Microsoft Office ที่แถมมาให้บนโน้ตบุ๊กกันบ้างนะครับผมโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแถมมาทั้งแบบที่เป็น 365 นะครับ อันนี้เป็นแบบทดลองใช้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ 1 เดือนนะครับ แล้วก็อีกแบบก็คือตัว Home and Student นะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบถาวรนะครับ จะเป็นตัวเดียวกับที่ราคา 4,299 บาทนั่นเองนะ โดยเจ้าตัว Office Home and Student ที่เขาแถมมาให้เนี่ยครับเขาจะเรียกว่า Office แบบ OPI นะครับผมคือต้องไป Activate ก่อนถึงจะใช้งานได้นั่นเองนะ ซึ่งแนะนำว่าถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ซื้อโน้ตบุ๊กแล้วมันแถมตัว
Okay.
Home and Student 2019 มาให้นะครับ หลังจากที่เรา Setting Windows ตั้งค่าวันที่ลงโปรแกรมอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไป Activate กันด้วยนะครับผม เพราะว่าเจ้า Key OPI นี้นะครับจะมีความเสี่ยงอยู่ก็คือถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ซื้อมาแล้วแล้วไม่ได้ลงทะเบียนไปเนี่ยถ้าเกิดไป Reset Windows Remove Everything หรือว่าลง Windows ใหม่เนี่ย Key OPI ตรงเนี้ยมันจะหายไปด้วยนั่นเองนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Key OEM ของ Windows ที่จะฝังติดบอร์ดมากับเครื่องนะครับผม ถัดมานะครับเรามาดูวิธีการลงทะเบียนเจ้าตัวโปรแกรม Microsoft Office กันบ้างนะครับผม อันนี้ยกตัวอย่างตัว ID ของ a d m i n เองนะครับ ก็คือไปที่ปุ่ม Start นะครับผม เลือกเปิดโปรแกรม Office มาสักตัวนะครับ ในที่นี้ไอ้บอลขอเปิดโปรแกรม Word แล้วกันเนาะ เปิดเข้ามานะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ หน้าแรกเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่มี ID Microsoft อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็กดสร้างบัญชีกันก่อนนะครับ ในที่นี้ไอ้บอลมีแล้วนะ ก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยครับ แล้วก็ใส่เมลที่ลงทะเบียนไว้ไป จริงๆจะมีให้ใส่รหัสด้วยนะ แต่เนี่ยไอ้บอลคือล็อกอินตัว ID ไปแล้วนะครับ มันเลยสามารถใช้แค่อีเมลก็ล็อกอินได้หลังจากที่เราล็อกอินไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าเจ้าตัว Microsoft Office ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ก็ไปที่ในหน้าบัญชีนะครับ ตรงนี้แล้วก็ดูที่ด้านล่างข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้ของ a อ b บอลเองเนี่ยเป็นแบบ Microsoft Office 365 Family นะครับ ก็คือสมัครเป็นแบบรายเดือนไว้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่เป็นแบบ Office Home and Student นะครับ อาจจะต้องทำการอัปเดตไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อให้มันแปลงจากตัว Office 365 เนี่ยเป็น Home and Student นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปกดเช็คอัปเดตกันด้วยแล้วกัน ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ซื้อโน้ตบุ๊กแล้วแถม Office Home and Student 2019 มาให้เนี่ยก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับผม ทีนี้นะเพื่อนๆหลายคนอาจจะมีคำถามสงสัยกันว่าคีย์ Microsoft Office นะครับที่เขาขายตามร้านค้าออนไลน์เนี่ยที่แบบราคาไม่กี่ร้อยนะครับหรือว่าพันต้นๆเนี่ยมันใช่ของแท้ไหมใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ไอ้บอลต้องบอกก่อนว่าคีย์ที่เขาขายกันเนี่ยมันอาจจะใช้ได้จริงนะครับแต่ว่าจะใช้ได้ตลอดไปไหมเนี่ยไอ้บอลก็บอกไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าร้านเขาขายคีย์ราคาถูกแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องของ Microsoft นะครับผมซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะเห็นราคาที่แท้จริงของตัว Microsoft Office กันไปแล้วในตอนแรกนะครับผมที่จะมีทั้งแบบรายเดือนรายปีนะครับแล้วก็แบบซื้อขาดนะครับผมซึ่งแบบซื้อขาดเนี่ยราคาเริ่มต้นเขาจะอยู่ที่ 4,299 บาทด้วยกันนะครับผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่จะซื้อมาใช้งานเนี่ยก็ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้อง หรือว่าซื้อผ่านหน้าเว็บ Microsoft ก็จะดีที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่มีงบจำกัด แล้วก็อยากใช้โปรแกรมฟรีนะครับ ส่วนตัวเนี่ยไอ้วันก็แนะนำให้ใช้ตัว Google Doc นะครับผมตัว Sheet แล้วก็ Slide นะครับ ซึ่งตัว Doc เนี่ยมันจะเหมือนกับ Word นะครับ Sheet ก็จะเหมือนกับ Excel Slide เนี่ยก็จะเหมือนตัว PowerPoint นะครับฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับสามารถใช้งานได้ทันทีผ่านเบราว์เซอร์นะครับไม่ต้องมาติดตั้งอะไรให้ยุ่งยากด้วยนะครับแต่มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือต้องใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปแนะนำโปรแกรม Microsoft Office นะครับซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีคำถามอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอ็นบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคร้าบด้วยนะครับ